ของพ่อของแม่เด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับแม่มาร่วมบุญกฐิน ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณอย่างสูงและหลายท่านนะครับที่มาร่วม
800 บาท 800 บาทประกาศเลย 800 บาทประกาศเลย นี่ประกาศเลย800 บาท ครับ
ครอบครัวคุณพ่อช่วยเลี้ยงหลาของเราเนี่ยนะครับหมู่
ครับ
5นะครับหลามด้วยนะครับวันนี้ ได้นำมาร่วมกฐินจำนวนเงิน800 บาทนะครับ คุณจันรัตดานะครับคุณเจษดา ไพศาลนะครับหมู่ 5 200 บาทนะครับ วันนี้ประมาณเวลา 13 นาฬิกานะครับก็จะเริ่มพิธีทอดนะครับ
เอาบัตร ที่ ทองเต็มถุง
คุณทวีนะครับทองเต็มถุงนะครับให้ทองเต็มถุงจำนวนเงิน500 บาทนะครับก็ขออนุโมทนาทุกท่านหลายอย่างนะครับ โรงทานของเราก็มากมายแต่ยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์นะขออภัยนะครับ ทางก็ชาวบ้านจากข้างนอกมาร่วมนะครับ วันนี้ ผู้บริจาค คนต่อไปนะครับนางเขียนและครอบครัวจากหมู่ 5 200 บาท นะครับ คุณสายคุณแจ่มนะครับหมู่ 4นะครับ จำนวนเงิน100 บาทนะครับ คุณธนงคุณกัญญาจากหมู่ใดนะครับ140 บาทนะครับ
คนก็ไหวแล้วคนเดียวไม่ไหวแล้ว